เลิกอวดเรื่องเหล่านี้ได้นะครับ ชีวิตเราจะเหนื่อยน้อยลง แล้วก็จะหลุดพ้นจากความสุขจอมปลอมทันที เรื่องแรกอย่าอวดความสำเร็จ เพราะชีวิตเรามีขึ้นมีลง อย่าไปหลงระเริงยามเราขาขึ้น เพราะเวลาเราลงเราจะได้ไม่ถูกซ้ำเติมครับ สอง อย่าอวดผลงาน ผลงานดีเนี่ยไม่ต้องไปโอ้อวดหรอก เพราะคนรอบข้างเขาจะมองเห็นแล้วเขาก็จะชื่นชมเอง ภูมิใจผลงานตัวเองได้ แต่อย่าพยายามเหนือกว่าคนอื่นครับ สาม อย่าอวดดี คนที่ทะนงตัวไม่อยากมีใครให้ความช่วยเหลือตอนที่เราลำบากหรอก ควรจะรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วเราจะเป็นคนที่คนรอบข้างให้ความชื่นชมและให้ความช่วยเหลือครับ สี่ อย่าอวดความลับ ไม่ว่าเราจะรู้จักใครนะครับ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ อย่าเที่ยวไปบอกความลับกับใครๆ เพราะคนที่เราไว้ใจได้มันมีไม่กี่คนในชีวิตหรอก ห้า อย่าอวดความสุขครับ เพราะคนที่มีความสุขจริงเขาจะไม่เที่ยวไปอวดใครๆ ไม่ต้องไปโชว์คนอื่นว่าชีวิตเรา perfect เพราะนั่นไม่ใช่คนที่มีความสุข แต่นั่นคือคนที่มีปม หก อย่าอวดเด่น ถ้าหากเรารู้ว่าตัวเองเด่นกว่าคนอื่น ให้ยกย่องคนอื่นให้เขารู้สึกว่าเท่าเทียมไม่ได้น้อยหน้ากัน และอย่าไปชิงดีชิงเด่นกับคนอื่นนะครับ เจ็ด อย่าอวดรวย คนรวยจริง คนมีจริงเขาจะไม่ทำอะไรเพื่อเป็นการอวดหรอก คนไม่มีต่างหากที่ต้องดิ้นรนหาสิ่งนั้นหาสิ่งนี้มาอวดคนอื่น แปด อย่าอวดรู้ หากไม่รู้ อย่าบอกว่าเรารู้ให้มันดูเท่ เพราะสุดท้ายจะกลายเป็นเงิบ ไม่เสียหายหรอก ถ้าจะมีคนอื่นที่รู้มากกว่าเรา เพราะบนโลกนี้ไม่มีใครที่รู้ทุกเรื่อง เก้า ครับ อย่าอวดฉลาด คนฉลาดจริงอ่ะเขาไม่คุยโม้ จะเน้นฟังมากกว่าพูด ไม่อวดฉลาดให้ดูโง่ แต่จะแกล้งโง่ให้ดูฉลาด และไม่ชอบทำให้คนอื่นหมั่นไส้ด้วย สิบ ครับ อย่าอวดเก่ง เราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด เพราะบนโลกนี้มีคนที่เก่งกว่าเราที่สุดอีกมากมาย แต่เราก็ต้องยอมรับว่ายังมีคนไม่เก่งที่คอยอิจฉาเราอยู่ เรื่องนี้ต้องระวังนะครับ เพราะถ้าหากอวดเก่งเราจะไม่พัฒนาตนเอง และอาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมก็ได้นะครับ เลิกอวดสิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับ แล้วเราจะเหนื่อยน้อยลง แล้วจะหลุดพ้นจากความสุขจอมปลอม